ครับ
ก็ให้ระวังสุขภาพไว้ค่ะ
ครับ
อ่าผมจะไปไวๆนะฮะอาจารย์เพราะว่ายังมีอีกเยอะนะฮะก็คงจะไม่ต้องตอบละเอียดนะครับ
ครับ ครับ
คุณท่านต่อไปคุณบงกฎนะครับเกิดวันจันทร์ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนประมาณบ่ายสี่โมงครับ
ครับคุณมงกฎเนี่ยเกิดปีชวดนะธาตุไม้นะเป็นไม้อ่อนนะได้ดวงได้อุดมเกณฑ์เนี่ย ปีจรขานมาเกี่ยวกับบริวารดูที่ดูแลอยู่เนี่ยขานมาปะทะตัววอกนะ ยามเกิดเนี่ย บริวารจะทำให้เสียทรัพย์เนี่ยต้องระวังตรงนี้นะฮะแล้วก็วัยจรก็เดินเรื่องการงานหน้าที่การงานที่จะต้องมาเกี่ยวพันกับเราตลอดเวลานะคือเป็นเป็นช่วงที่ยุ่งเหยิงนิดหนึ่งนะฮะ คือไม่เป็นตัวของตัวเองนะต้องตั้งสมาธิให้ดีนะแล้วก็ปีนี้ก็มีปัญหา ค่อนข้างที่จะต้อง ต้องใช้สมาธิให้มากนะครับแล้วก็ควรจะไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณสัญญาครับ คุณสัญญาเกิดวันเสาร์ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่ ที่นครราชสีมานะฮะ
ครับคุณสัญญาเนี่ยเกิดปีฉลูนะฮะ แต่ไม่ได้แจ้งเวลา เวลาเกิดมานะฮะจึงดูได้แค่สาม สาม สามแถวนะ คือดิถีเนี่ยเป็นธาตุน้ำในในฤดูน้ำเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นเป็นดิถีแข็งแรงนะดิถีแข็งแรง
ค่ะ อือฮึ
นะเอ่อ ดิถีแข็งแรงเนี่ยเกิด ก็จะมีเป็น มีตัว ไม้มาถ่ายเทนะแล้วก็มีไฟมาเป็นรากในดวงก็ไม่มีไม้เลยแล้วก็ไม่มีไฟนะฉะนั้นเอ่อ
ค่ะ
ช่วงอายุยี่สิบกว่าเนี่ย ถึงเจ็ดเอ่อเป็นเป็นช่วงที่มีลาภผลดีนะฮะแล้วก็ดวงก็จะรุ่งในช่วงอายุห้าสิบสามถึงหกสิบสองนะเป็นช่วงที่ดีมากเป็นเวลาสิบปีนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณณัฐดานีนะคะ เกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย นะคะ เวลา หกโมงสิบห้านาทีนะคะ หกโมงเช้าค่ะ
ครับคุณณัฐเอ่อราณีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเป็นคนเกิดปีระกาดิถีอ่อนแอนะฮะเอ่อในดวงมีครบ มีมีตัวช่วยสองตัวมา
ค่ะ
มาทำให้ธาตุ ทำให้ดิถีแข็งแรงขึ้นนะฮะแล้วจะเป็นคนที่เรียนรู้ดีหัวไวนะฮะนะแล้วก็ช่วงตั้งแต่อายุสามสิบกว่าปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยเอ่อเป็นช่วงที่ที่ดีนะฮะนะแล้วก็บ้านเอ่อปัจจุบันปีขานมาปีนี้เนี่ย ขานมาเนี่ยมาปะทะเอ่อถูกเอ่อเดือนเกิดนี่นะ เป็นช่วงที่ไม่ดีนะเป็นค่อนข้างหนักนะฮะ
อืม ค่ะ
ต้องต้องระวังเรื่องเอ่อการเงินที่จะต้องเสียนะฮะแล้วก็ตัวเอ่อลัคนาจรก็ตกตัวป่วยด้วยนะฮะฉะนั้นก็คือสุขภาพไม่ดีนะเรื่องต้องเสียเงินฉะนั้นเอ่อต้องระวังนะแล้วก็ดวงนี่จะดีอีกครั้งหนึ่งต้องอายุห้าสิบเก้าปีเป็นต้นไปครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ท่านต่อไปคุณอรพลนะคะ เกิดวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ค่ะ แต่เวลาที่ เอ่อ เวลาเกิดไม่ได้บอกเอาไว้ค่ะ
ไม่ได้บอกนะฮะคุณเกิดปีวอกนะฮะหรือธาตุน้ำแต่ไม่ได้แจ้งเวลาเกิดนะฮะเป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำอ่อนแอนะฮะถ้าดีทีน้ำอ่อนแอเนี่ยนะจะเป็นดวงที่ดีมาก
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ วัยหนุ่มจนถึงปัจจุบันนี้ก็ดีตลอดนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเป็นดีทีน้ำแข็งแรงก็จะไม่ดีนะ
ค่ะ
ปีนี้ต้องระวังอุบัติเหตุเจ็บป่วยเพราะว่าปีปีเสือเนี่ยปีขานี่มามาปะทะปีเกิดนะ
อืม
ต้องระวังอุบัติเหตุแล้วก็ควรจะต้องไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ยนะเพื่อคุ้มครองครับ
อืม
ครับผมคงจะให้เป็นท่านสุดท้ายนะฮะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
คุณอัครวัฒน์เกิดวันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนตีห้าครึ่งครับ
ครับคุณอัครวัฒน์เนี่ยเกิดปีมะโรงนะฮะดิถีธาตุน้ำอ่อนแอเนี่ยเออแล้วแต่น้ำเกิดในฤดูทองเนี่ยก็เป็นดวงที่เออดีนะฮะมีในดวงมีเทพสุริยันคุ้มครองอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การเมตตาเกื้อหนุนนะฮะแต่ปีขามาปะทะเดือนเกิดเนี่ยจะทำให้หน้าที่การงานเนี่ยแล้วก็ครอบครัวเนี่ยสั่นคลอนผู้ใหญ่จะสุภาพไม่ดีนะฮะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเป็นเพศหญิงนะฮะต้องระวังนะลัคนาจรและวัยจรเดินดีเป็นเป็นตัวช่วยฉะนั้นก็จากจากหนักก็กลายเป็นเบานะปีหน้าจะดีกว่าปีนี้มากครับ
อืม
ค่ะอืม
ครับ ก็คงได้ไม่หมดนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ถือว่าเป็นการตอบกันคร่าวๆเพราะว่าถ้าถ้าจะให้ละเอียดนี่ต้องให้อาจารย์อีกสักชั่วโมงนึง <laughs> นะครับแต่ส่วนท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้ตอบก็ต้องให้ติดตามนะฮะจะพยายามเรียงขอให้เป็นไปตามคิวนะครับส่วนท่านผู้ชมที่ชมอยู่แล้วอยากจะให้อาจารย์ตรวจดวงดูฮวงจุ้ยให้
ค่ะ ค่ะ
ยังไงฮะอาจารย์ต้องการข้อมูลยังไงครับ
ก็ต้องวันเดือนปีเวลาต้องเวลาต้องมีด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดกลางคืนเนี่ยต้อง
ค่ะ
บอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
อืม
นะครับ
อืม
สถานที่เกิดด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ และ
ถ้าจะให้ดูฮวงจุ้ยนี่ให้ดีที่สุดเนี่ยมีผังมีอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะคุยกับทางทีมงานว่าจะให้ส่งจดหมายส่งแฟกซ์ยังไงก็ได้นะครับแล้วโทรศัพท์เข้ามาถ้าหลังช่วงนี้นะฮะใช้หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ นะฮะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ หรือว่าเบอร์แฟกซ์ตามที่อยู่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ช่วงนี้เราคงต้องพักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าพบ ห้องรับแขกค่ะ